ฟื้นฟูเส้นเลือดฝอย ฟื้นฟูสุขภาพ ชะลอวัยห่างไกลโรค ในร่างกายของมนุษย์คนเรานะครับ จะมีเส้นเลือดอยู่สองชนิดด้วยกันนะครับ นั่นก็คือเส้นเลือดใหญ่และเส้นเลือดฝอยนะครับ ซึ่งเส้นเลือดใหญ่นั้นเปรียบเสมือนแม่น้ำสายหลักที่อยู่ในร่างกายของเรา และเส้นเลือดฝอยนะครับ ก็เปรียบเสมือนแม่น้ำสายย่อยนะครับ หรือว่าคลองน้ำนะครับ สายย่อยที่ทำหน้าที่ผันน้ำไปยังบ้านเรือนต่างๆนะครับ และนะครับเซลล์ของเราก็เปรียบเสมือน บ้านแต่ละหลังนั่นเองนะครับ ซึ่งรอคอยและจำเป็นจะต้องใช้น้ำจากแม่น้ำสายหลักซึ่งผันมาโดยแม่น้ำสายรองหรือว่าหรือว่าแม่น้ำสายย่อยนะครับ เส้นเลือดก็คล้ายๆกับสายน้ำนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปก็ตื้นเขินและแคบลงเป็นธรรมดานะครับ โดยเฉพาะแม่น้ำสายย่อยนะครับ หรือว่าคลองสายย่อยเนี่ยเขามีขนาดเล็กนะครับ จะตื้นเขินเร็วและอุดตันในที่สุดนะครับ ก็จะไม่สามารถ ผันน้ำไปยังบ้านเรือนต่างๆได้ เส้นเลือดฝอยก็เปรียบเสมือนแม่น้ำสายย่อยในร่างกายของเรานะครับ เมื่อเราอายุเริ่มเข้า สี่สิบ นะครับ เส้นเลือดฝอยของเราจะเริ่ม แคบและหดลงนะครับ เป็นผลให้เซลล์ต่างๆในร่างกายของเราเริ่มเสื่อมนะครับ สังเกตได้จากเมื่อเราอายุมากขึ้นนะครับ ผิวพรรณของเราจะเริ่มเหี่ยวนะครับ ผมของเราจะเริ่มหงอก